อ๋อขอโทษค่ะ กระแสดีมาก
บัตรกระแสดีมาก
อ่ะกลับมาก่อนกลับมาก่อนค่ะหลิง
เอาใหม่เอาใหม่เริ่ม
ห้าสี่สาม
งาน fan meet ก็คือ
กระแสดีมาก
กระแสดีมาก
กระแสดี
ตั้งแต่ยังไม่ออน
เปิดวันแรกก็
มาก
เลย
คือเต็มแล้ว
บัตรโซเอาหมดแล้ว
ใช
เป็นไงบ้าง
เราขาย่บัตรทุกบัตรหมดภายในกี่นาทีนะพี่หลิง ยี่สิบ
ยี่สิบ
เออ
แล้วบัตรแบบบทเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าสุดคือหมดภายในแบบไม่กี่นาทีเลย แล้วก็ทั้งหมดหมดภายในแบบยี่สิบนาที อันนี้คือที่ได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจไหม
ดีใจดีใจมากที่
หน้าตาเราดูไม่ดีใจ
อะไรหรอ
หน้าตาเราดูไม่ดีใจเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมก็ดีใจ
ดีใจ
ดีใจมากจริง
ออมถามให้พี่หลิงพูด
เออทำไมออมต้องโยนไว้พี่หลิงพูดเออจะออมไม่ดีใจเห
คือ
ๆ
รอ
ไม่จะบอกดีใจกันหมดค่ะ
ดีใจดีใจทั้งคู่ ใช่คือเพราะว่าคือมีแฟนมีตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on นี่คือเป็นสิ่งที่เราไม่กล้าฝันเลย ตั้งแต่
ใช่
เข้ากองวันแรกจนถึงวันนี้ที่เราจัดแฟนมีตประมาณ สองพัน กว่าที่นั่ง แล้วเต็มภายใน ยี่สิบ นาที นี่คือเป็นสิ่งที่แบบโหต้องขอบคุณแฟนๆที่คอย support เราค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีมีเช็ค
คือ
ผ่านแฟนคลับไหมว่าแบบ inter fan มาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเรา
อันนี้ต้องถามน้องออมเลยหลิงไม่ค่อยทัน
คือออมก็แอบเห็นใน X ใน Trend Tweet อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สังเกตได้มากขึ้นว่าเหมือนมีชาวแบบเขาเรียกอะไรนะแฟนคลับชาวต่างชาติใช่ไหม
โยนใหม่ เออ เออ
inter fan เข้ามาเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
ดีใจมากเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยครอบครัวเราแบบเติบโตขึ้นเร็วมากๆจนเราก็แบบใจหายว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเรามี
อ่า
fan meet ฮอใหญ่มากฮอใหญ่
นี่
อืม
เวอร์คุณนะ
จากครั้งแรกที่มาคิวละครมี
เขาใหญ่เวอร์
food truck หนึ่งคัน ตอนนี้มีสิบคันแล้วนะ
ใช่
เออ
อยากจะมีเพิ่มรอบไหมคะ ถ้าหมดเร็วภายยี่สิบนาทีขนาดนี้
เฮ้ย พี่ดิวค่ะ
ต้องดูกระแสก่อนว่าแบบมันจะปังแค่ไหน เราเราก็อาจจะแบบ
ยังต้องดูอีกเหรอเพราะตอนนี้มันมันมันโซเอา
ก็อาจจะหลังซีรีส์โอ๊ยขอโทษไทยรัฐ
หรือว่าหรือว่าเราจะขายบัตรออนไลน์ก่อนเลย
เออ
อ่ะ
เออแล้วมี
จะมีช่องทาง
เออขายบัตรออนไลน์ก่อนเลย
ออนไลน์ใช่ใช่แล้วแล้วคนที่ไม่ทันก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้นะ
นี่ ซื้อซื้อบัตรดูไลฟ์ออนไลน์ใช่ไหม
ใช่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 
ซื้อบัตรดูไลฟ์ได้นะคะสำหรับคนที่ซื้อบัตรที่นั่งไม่ทันนะ ก็มีขายในแอป ซี เอช สาม ค่ะ
อืม
อืม
ไม่ต้องเสียใจไป
ถ้าอย่างนี้ มี spoil ได้ไหมคะว่าวันนั้นวันเอ
spoil ได้ไหมความพิเศษมันจะมีอะไรบ้าง
อ
เออ หันมาหัวบี ก็จะมี
อย่าทำหน้าจิ้งจกดิ
ก็จะมีแบบการร้องเพลงเกิดขึ้นค่ะ ก็จะมีการ ก็จะมีการร้องเพลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบ เกมเกมที่แบบสนุกเล่นไปกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม
ใช่ แล้วก็มีอีกมากมายที่เราตั้งใจเตรียมไว้ค่ะ
ใช่
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มซ้อมกันบ้างแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟิต เตรียมพร้อมเรื่องร่างกายจิตใจยังไงแค่ไหนในสำหรับที่จะต้องโชว์
ยังยังไม่ sure ค่ะยังไม่
ยังไม่ sure
เชอร์ยัง
ยังไม่ sure เพราะว่าถ้าบอกถ้าถามเรื่องฟิตร่างกายก็คือต้องให้คนนี้
ยังไม่เชอร์
อ๋อหนูฟิตตลอดค่ะ
เออ
แต่แต่ของหนูนี่คือ
หนูแข็งแรงมาก
ยังยังไม่ sure ค่ะยังไม่ sure
แต่ฟิตไม่ได้แปลว่าจะเต้นได้นะ <laughs> แขนขาไม่ค่อยไปด้วยกัน
ใกล้ใกล้ถึงมาแล้วตื่นเต้นกันแค่ไหนคะ
ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะว่าคือหลังจากที่ fan meet อะก็ซีรีส์ on เลย มันเป็นสองวันที่แบบสำคัญมากสำหรับพวกเรา
ใช่
อืม
ก็วอร์มเสียงทุกวัน กินน้ำผึ้งมะนาวทุกวัน <laughs> ใช่
ออมล่ะคะหลิงหลิงเขาทุ่มเทขนาดนี้แล้วเราล่ะ
ฟิต
เออ
เขาฟิตเหรอคะเขาบอกว่าเออ
ฟิต
เขาเชื่อแล้วนะ
<coughs> เออไม่ฟิตไม่ได้หมายความว่าเต้นไม่ได้
อะไรนี่ขอยกตำแหน่งแดนเซอร์เลขาให้คุณ
main dance เดี๋ยวคุณเป็น main vocal เขาเรียกว่าอะไรนะ main vocal ปะที่แบบร้องเพลงหลัก
โคโค่
อืม
แล้วเดี๋ยวเราเป็น main dance ให้เราเป็นหางเครื่องพี่หลิงอยู่แล้ว
อ๋อมีคนร้องมีคนเต้น
มีคนร้องมีคน่เต้น
ใช แล้วก็มี the gang ด้วย
นี่แฟนๆต้องแบบได้ความรักเสียงหัวเราะกลับไปแน่นอน
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ทำให้ผิดหวัง
เราทำงานกันเป็นทีม
ค่ะ yes
สสำสำหรับใน part การแสดงของคู่เราเป็นยังไงบ้างมันยากง่ายขนาดไหน
มันก็มีความมีความยากความง่ายต่างกัน แต่ว่าคือมันดีที่ว่าเราได้เวิร์กช็อปกันตั้งแต่แรกค่ะ มันก็เลยแบบง่ายขึ้นประมาณ
เยอะ
หลายๆเปอร์เซ็นต์
อ่า
<laughs> ใช่ก็ส่วนอันที่ยากอ่ะมันมันก็มีคนข้างๆที่คอย support ให้มันผ่านไปได้ดี มันก็เลยแบบซีรีส์เรื่องนี้อ่ะเราตั้งใจถ่ายทำกันมาก ทั้งแบบนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงาน
อืม
ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นกองที่อยากกลับไปทำงานอีกครั้งกับทั้งนักแสดงทั้งทีมงานค่ะ
อืม อืมเห็นว่าซีนที่มันยากๆก็มีแม่ก้อยคอยช่วยตลอด
แม่ก้อย
จริงไหม
แม่ก้อยแม่ก้อยช่วยใครอ๋อแม่
แม่ก้อยแม่ก้อยช่วยลากหลิงไปอยู่ข้างๆออม
อ๋อแม่ก็แม่แม่ก้อยลากพี่หลิงมาอยู่ข้างออมแล้วก็ลากออมไปอยู่ข้างพี่หลิงด้วยแล้วก็บางครั้งเหมือนแบ่บบางครั้งถ้าเราเหนื่อยจนเราร้องไห้ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติแม่ก็จะมาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าต้องคอยยุยงนะคะให้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเล่นค่ะแม่ช่วยค่ะเป็นแบบเป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญของออมเลยนะคะคุณแม่ก้อยค่ะเล่นเป็นแม่ของเอิญสนิหดาแล้วก็เป็นแม่จริงๆของออมด้วยบอกแคทแคทตั้งแต่อยู่หน้าห้องคลอด
ใช่ปะ ใช <laughs>
แล้วแล้วหลิงนะครับแม่ก้อยมีช่วยยังไงบ้าง
แม่ก้อยเหรอคะแม่ก้อยก็ช่วยแบบ ส่วนมากแม่ก็จะช่วย support อย่างอื่น
อืม
เอาหมอนไหมลูก
เออ
แม่บอกส้มมาแล้วลูก
เออ
หนาวไหมลูก
เออ
กลับบ้านยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแบบคอยดูแลเราใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
เป็นมัมมี่ที่น่ารัก
โอ้แต่แม่ชอบปอกส้มให้มีหลิงหลิง
ใช่เพราะว่าแม่แม่รู้ว่าหลิงชอบกินส้มแต่น้องออมอ่ะไม่ชอบ
ใช่แล้วออมอ่ะไม่ชอบ
อืม
แต่แม่เอาส้มมาติดกองทุกวัน <laughs> บอกมา
เออ
เพราะว่าพี่หลิงหลิงชอบกินส้ม
พร้อม กินส้มใช่ค่ะ
แสดงว่าแม่ก็ค่อนข้างที่จะเอาใจหนู
แม่รักเรา
เออ
ใช่
คือคือ
แม่รักแล้วเรารักเปล่า
<laughs> จะบอกว่าน้องออมชอบใครแม่ก็รักก็ไม่ได้แต่แม่ก็รักเรา แต่แม่ก็รักเรา <laughs> ก็จริงอ่ะแม่ก็แบบเอ็นดูตลอดค่ะก็ต้องขอบคุณ
แม่รักแล้วเรารักไหม
เราก็รักแม่ค่ะ
แล้วออมมาห่วงแม่ไหมเขารักดูเหมือนรักหลิงมากกว่าเราแล้วนะ
กลัวแม่
เออ
ไม่ไม่กลัวค่ะ
กลัวรักหลิงมากกว่าเปล่า
ไม่เป็นไรรักเลยรักได้
โอเคอ่ะฝากอีกทีค่ะคนแฟนที่ support เรามาตลอดจนมีวันนี้
เออคาดหวังขนาดไหนสำหรับตอนแรก
คาดหวังขนาดไหนสำหรับตอนแรกเหรอคะ ก็ คือเราเราแค่อยากพูดว่าพวกเราตั้งใจกันมากๆค่ะแล้วเราก็หวังว่าทุกท่านจะชอบมากกว่านะคะแล้วก็เนาะพวกเราตั้งใจอะเราอยากให้ทุกคนได้ดูอะ
ใช่พวกเราตั้งใจถ่ายทำกันโหตั้งแต่ตีห้ายังสี่ทุ่มอ่ะหนูไม่ค่อยได้พักเลยตั้งใจจริงๆแล้วก็ทุกซีนเรา ทำด้วยแบบ
Spirit
สปิริตความทุ่มเทของคือตั้งใจทำทุกซีนให้ดีค่ะไม่ว่าจะทะไม่ว่าจะซีนดราม่าซีนหวานซีนแบบ ซีนสู้กันกับอีกฝ่ายหนึ่ง เขาเรียกว่าสู้กันด้วยสายตา
เออ
มีไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แฟนๆติดตามนะคะหวังว่า แฟนๆจะสนุกไปกับละครที่เราตั้งใจทำค่ะ
อืมใช่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ